อะไรเงี้ย
เราจะเรียนเรื่องนี้กันเรื่องเดิมเลยทำไมคุณครูให้เรียนเรื่องนี้อีกแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้อ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เราต้องรู้เยอะๆยิ่งรู้เยอะยิ่งดีนะคะ อันนี้อ่านว่ามารู้จักการป้องกันตัวจากโรคโควิด สิบเก้า สิบเก้า กันเถอะ พูดเร็วไปนิดนึง มารู้จักการป้องกันตัวจากโรคโควิด สิบเก้า กันเถอะเห็นไหม เชื้อโรคมันหน้าตาน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากๆเลย หายไปหมดแล้ว เหลืออยู่สองคนอีกแล้ว เน็ตไม่ดีกันนะคุณนัทว่า ใช่น้องอิงได้ยินเสียงคุณครูใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะ สอนใครอยากเข้านะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยากเข้าเรียนกับเราสามารถที่จะมาเรียนได้ที่โรงเรียนก่อน
อืม
เดี๋ยวคุณครูจะสอนทีละคนมาแล้ว
ใช้เน็ตนะ
นะคะ อันนี้เราจะเรียนเรื่องมารู้จักการป้องกันตัวจากโรคโควิด สิบเก้า กันเถอะนะคะ มาดูกันค่ะแอนแอนแอน นี่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า หน้าตามันเป็นแบบนี้หลากหลายสีสันเลยเขาบอกว่า คุณ
ทางครู
ครอบครัวและสังคมไม่ปลอดภัย ยังไงนะจึงจะไม่ปลอดภัยยังไงจึงจะปลอดภัยนะคะ มาดูกันค่ะรู้หรือไม่ ภัยโควิดอันนี้นะคะรู้หรือไม่ภัยโควิดนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณน่าจะมีคลิปวิดีโอ ให้เด็กๆนะคะได้ดู อ่ามาดูกันนะคะ ตั้งใจดูนะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน
คือเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไวรัสทางเดินหายใจ นิสัยของมันชอบลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับเด็กเลยนะคะ
คือทำให้หลอดลมอักเสบปอดบวม ดังนั้นเด็กๆก็จะมีไข้ ตัวร้อน เจ็บคอ อาจจะมีหรือไม่มีน้ำมูกหรือคัดจมูกนะคะ แต่จะมีอาการไอแห้งๆ ไอเยอะ ไอรุนแรงจนถึงขั้นปอดบวม หายใจล้มเหลวได้ค่ะ
การแพร่เชื้อนะคะ เด็กรู้เป็นบางส่วนนะ
เชื้อโรคเนี่ยจะออกมากับผู้ป่วยผ่านทางสารคัดหลั่งต่างๆ เช่นน้ำมูก น้ำลาย ไอ จาม เช่นการไอที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ก็จะมีการแพร่กระจายของเชื้อเป็นละอองฝอยอยู่ในอากาศได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือถ้าไปติดตามสิ่งแวดล้อม ก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ในระยะเวลาหนึ่ง คราวนี้เราต้องทราบก่อนนะคะว่าเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ยังไงบ้าง ข้อหนึ่งก็คือตาเช่นเด็กๆไปจับสิ่งแวดล้อมที่มีเชื้อโรคอยู่แล้วมาขยี้ตานะคะ อันที่สองคือจมูกค่ะ เช่นเด็กๆชอบแคะขี้มูกหรือว่าแคะจมูกนะคะ อันที่สามคือเอามือเข้าปาก เด็กๆอาจจะมีนิสัยที่ชอบเอามือเข้าปาก อมของเล่น หรือการใช้ภาชนะร่วมกัน เช่นใช้แก้วน้ำเดียวกันกับผู้ใหญ่ค่ะ ก็จะสามารถทำให้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายได้ค่ะ เราพบว่าคนไข้ที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาอาการไม่รุนแรง การรักษาตามอาการในที่นี้มีไข้ทานยาลดไข้เช็ดตัวลดไข้ระวังไม่ให้ไข้สูงและชัก หรือการกินยาแก้ไอละลายเสมหะลดน้ำมูก กรณีของคนที่มีอาการรุนแรงให้ออกซิเจนในการช่วยเหลือ ให้การพ่นยาเมื่อจำเป็น และในปัจจุบันนี้นะคะ เรามีการรักษาจำเพาะของโรคแล้ว คือการให้ยารักษาในกลุ่มของยาปฏิชีวนะ และยาต้านไวรัสโดยแพทย์จะพิจารณาสูตรการรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงและปัจจัยเสี่ยงของการเป็นรุนแรง เช่น อายุของผู้ป่วย โรคประจำตัว เป็นต้นค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเรางดออกไปในสถานที่ชุมชนที่คนเยอะๆนะคะ
ฟังดีๆนะคะลูกฟังดี
เพื่อลดโอกาสเสี่ยงค่ะข้อสอง ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปในที่ที่ชุมชนคนเยอะๆ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยไว้เสมอนะคะ ข้อสาม ถ้าเราออกไปแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องไปอยู่ในบริเวณที่คนเยอะ เรา keep distance ค่ะ ก็คืออยู่ใกล้ไกลคนอื่นในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อระวังเรื่องคำพูดหรือน้ำลายกระเด็นนะคะ ข้อสี่ ทบทวนกับเด็กๆว่าทุกครั้งที่เราจะสัมผัสตาจมูกปากของเรา เราจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลค่ะข้อห้านะคะ เราทำให้เป็นนิสัยคือการงดใช้ภาชนะร่วมกันระหว่างคนในบ้านนะคะ ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน ไม่ใช้ช้อนอันเดียวกันนะคะ หรือว่าหลอดอันเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือให้ทุกคนดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ โดยการออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
อ้าวจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ มาดูกันค่ะ ว่าที่เขาบอกไปเมื่อกี้เนี้ยมีอะไรบ้างใครจำได้บ้างคะ จำได้ไหม
จำได้ มีอะไรมั่ง
จำได้ไหมคะ
ใส่อะไร
ใส่แมส
อ่าอันนี้อะไรเอ่ยภาพนี้คืออะไรเอ่ย
แล้วอะไรอีกคะ
งดอะไรคะ
อ่า
เขาบอกว่าไม่ใช้ของใช้ร่วมกันพูดตามสิคะ
ของ งดใช้ของร่วมกัน
เราใช้ของร่วมกัน
อ่า ต่อไปน้องอิงเปิดเปิดไมค์ได้นะอะไรคะให้ทำอะไรเนี่ยรูปสัญลักษณ์แบบนี้คืออะไรคะ
ล้างมือ
ล้างมือเก่งมากก็ย่าช่วยตอบด้วยนะ แล้วก็อะไรอีกคะ
ใส่แมสอนามัย
อันนี้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วอะไร
เป็นระยะ
วิทยาใส่
คะเนี่ย เว้นระยะห่างเก่งจังเลยอะไรอีกคะ
เอ่อ
อะไรอาหารยังไงต้อง
เกี่ยวกับอะไรนะ
อาหารอาหารร้อน
อาหารร้อนๆให้ครบอะไรด้วยให้ครบอะไรด้วยเมื่อกี้
เอ๊ะ
ให้ครบกี่หมู่ให้ครบกี่หมู่
อะไรเนี่ย
กี่หมู่เนี่ย
กี่หมู่คะ
ดูนิ้วคุณครู
ห้าหมู่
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 สุดท้ายถ้าเรารู้สึกว่าเราตัวร้อน มีไข้ต้องอะไรคะ
เราต้องไปหาใคร
หมู
ต้องไปหาหมอเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ที่ตา
เดี๋ยวคุณนัท ให้ดูใบงานของเรานี่ ใบงานใบนี้ขึ้นมาเร็วใครมีแล้วหยิบมาชูให้ดูหน่อย
อืม
ใครมีใบงานแล้วโอเคน้องกอย่ามีหรือยัง
ได้อยู่
กอย่ามีใบงานหรือยัง
ดูดู
อ่า
ดูหน่อย
มีใบงานแล้วเนาะ ใบงานอันนี้
อืม เอาวางวางลูก
ใบงานอันนี้นะคะก็คือให้เด็กเขาบอกว่าให้เด็กนะคะ สังเกต
อืม
สังเกต
อันนี้ก็ลงมาตรงนี้
อันนี้มันเป็นอะไรนะคุณนัทอยากรู้จังมันคืออะไรคะ
แบบนี้ฟังครูก่อน อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ล้างมือ
เจลล้างมือ
เจลเหรอ
เออเจล
เกี่ยวข้องกับอะไรโควิดเนี่ยเกี่ยวอะไรกับโควิดยังไงคะเนี่ย
ล้างมือ
ทำไงทำไง
ล้างมือ
มือแล้วมันช่วยทำอะไรกับโควิดอ่ะมันช่วยทำยังไงโควิด
แล้วมันทำยังไงมือโอ้โห ช่วยเรา
ล้างมือ
ไม่ช่วยช่วยทำอะไรช่วยอะไร
ล้างมือ กอย่ามันช่วยทำอะไรคะกอย่าตอบหน่อย
ฆ่าเชื้อโรคเนี่ย
ทำไมเราต้องล้างมืออ่ะทำไมเราต้องมีเจลทำไมเราต้องมีสเปรย์อะคะ เพราะอะไรคะ
ไม่ให้มือสะอาด
ให้มือสะอาดแล้วมันช่วยฆ่าอะไรด้วย
ฆ่าเชื้ออะไร
ฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าเชื้อโรค
อ่า
ให้เชื้อ
เก่งทั้งสองคนเลย
โรค
อ่ะนะคะดูรูปภาพสังเกตเงาดีๆนะสังเกตหัวปั๊มจุก
ไว้ติด
อ่าสังเกตลักษณะขวดรูปทรงรูปร่างแล้วก็มาดูเงา ว่าเงาของอันไหนเป็นของอันไหนโยง
เอามา
ต้อง
จากจุด
เอาฟัง
เรียนรู้นี่เรียนรู้
ฟังครูก่อนฟังครู
คุณนัทคิดว่าอันแรกอันแรก มันใช่อันนี้ไหมนะ
อันแรกอันไหน
ใช่ไหมนะเด็กๆคิดว่าใช่ไหม
อันนี้ วางไว้ ตรงนี้
คุณนัทจะลากแล้วนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะคุณนัทคิดว่าอันนี้ใช่ไหมคุณนัทจะลากมาละจุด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 
ใช่ไหม
เอาใช่ไหมเนี่ย
บอกคุณนัทดิ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เด็กๆก็มองเองนะคะมองเองเด็กๆก็ลากเองเลยนะคะว่าอันไหน หลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้
อันไหน
กับอันนี้
สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืม
กับ
ชื่อนามสกุลนะคะถ้าเขียนไม่ได้รบกวนผู้ปกครองเขียนตรงนี้นะคะ
นี้
ตรงด้านบนให้เด็กก่อนนะคะแล้วก็เด็กลอกตามลงไปนะคะ
แบบนี้
เสร็จแล้ว
อ่าส่งให้
เสร็จแล้ว
น้อยหนึ่งนี่ค่ะ
อาเก่งมากเสร็จแล้วนะคะก็
หรือก่อน
ระบายสีสวยงามเสร็จแล้วนะคะ วันจันทร์หน้า ค่อยรวบรวมมาส่งคุณครูนะคะลูกเข้าใจไหมคะ
อื ม
ค่ะ
นะครับ
เข้าใจไหม
จันแม่ส่งค่ะ
ดู
อะไรนะ
ผิวชมพูจังหน้า
อ่าตอนนี้ขอ
นี่คือตัวไหนเอาที่เอาก่อน
ขอยังลบก่อน
แล้วพบครูนัดใหม่นะคะบ๊ายบายครูไปแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครูจะไป อ่า
โอเค
เดี๋ยวให้ครูดูนะแล้วหนูระบายสี
พบกันใหม่บ๊ายบาย
ค่ะ เสร็จแล้วพบกันแล้วอันนี้ก็คือจบแล้วนะวันนี้วันนี้คือแบบแค่แค่ทดลองเฉยๆ
มากันต้น
เนี่ยมันก็จะนิดหน่อยแต่ถ้าเรียนจริงๆอ่ะเวลาสอนอ่านหรือสอนตามหน่วยอ่ะวันที่สิบสี่
อย่ารวยไหม
ส่วนไม่ได้มันจะเยอะกว่านี้นะคะอันนี้เป็นเทสระบบนะคะ
ฟังครูก่อนเลย
ก็บ๊ายบายนะคะเด็กๆทำทำการบ้านส่งแล้วยังไงถ่ายรูปลง
รู้ไหม
สวัสดีค่ะ
ไลน์ก่อนก็ได้นะ ถ่ายรูปลงไลน์ก่อนก็ได้แล้วก็
ได้ค่ะ
แล้วก็ค่อย ค่อยมาส่ง
วันจันทร์
เข้าใจไหมคะ
โอเค
กอย่าเข้าใจไหมลูกกอย่ากอย่ากอย่าเข้าใจไหม
โอเค
น้องอิงอิงเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
น้องอลิสาน้องอลิสานี่มีตังเนาะ
เข้าใจค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงคุณครูค่อยติดต่อไปเนาะคนที่จะพยายามเข้า
ดินน้ำมันก็มีก็ได้
ขอบคุณคุณ แม่น้อง
ก็